โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม มุ่งสู่ division หนึ่งนะครับผม นะฮะมุ่งสู่ division หนึ่ง EP สี่ นะฮะ EP สี่ แล้วนะครับผมนะฮะต้องการอีกสามแต้มเพื่อเลื่อนขั้นนะครับผม ต้องการสามแต้มเพื่อขึ้น division สามและเหลือเหลือเหลือแมตช์อีกสี่แมตช์น่าจะไม่พลาดนะ เอาจริงๆ ก็เหมือนเดิมครับผมโดไม่ฟิตอีกแล้วนะฮะ แม่ มา มาลุยนะครับผม จับคู่นะฮะ แมตช์เดียวอาจจะเลื่อนขั้นได้เลยเนี่ย ถ้าชนะคือเลื่อนได้เลยนะครับผมเลื่อนขั้นไปเป็นดิวิชั่นสามนะฮะโอ้โห จะได้เลื่อนชั้นเลยเว้ย ได้เลื่อนขั้นแล้ว จับคู่แป๊บนึงนะฮะ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับผม มาโอเค โอเคต้องการชนะเพื่อเลื่อนขั้นนะครับผม แต่ลืมอีกตั้งสี่แมตช์นะ แต่ก็ประมาทไม่ได้ ถ้าชนะรอบนี้เลยก็ได้ก็ดีอ่ะ นะเราจะไปดิวิชั่นสามแล้วนะครับผม ไปสามไปสองไปหนึ่งเฮ้ย แต่มีเวลาเล่นอีกสามวัน <laughs> ทันไหมไม่รู้เหมือนกันนะทันไหมไม่รู้ มีสามวันก็ต้องอัดให้เต็มที่นะฮะ มา มา นะฮะ เอาให้สุด เอาให้สุด ไปให้สุดแล้วหยุดที่ตกชั้น <laughs> นะ จัดทีม อุ้ยโดได้อยู่ สวยนะครับผม มุลเลอร์ได้ นะ มุลเลอร์ นี่อย่างงี้เจ๋วนะครับผม อย่างงี้ถือว่าเจ๋วอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่อาซา ปีเก้นะเพิ่งได้มาด้วยนะ โอเค โรนโดอยู่ว่ะเจ๋วนะครับผม โอเคนะครับผม
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
นะ แมตช์นี้ต้องการ ชนะ
Conditions absolutely
เพื่อไม่เสียเวลานะครับ
beautiful.
ได้เลื่อนขั้นไป เลยจบๆนะ
Perfect for the beautiful game.
ฮะแต่ถ้าเสมอเนี่ยต้องเล่นอีก
Temperatures are kind as well.
นะแต่ถ้าแพ้
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation.
เนี่ย คือมันขาดแค่สามแต้ม ไง นะมาเกม เริ่ม นะฮะ มาที่ เปตรีครับผมปักโดโดฝาก
It surely must be. Old Trafford rising to the occasion as only Old Trafford can.
โดวิ่งดิ โด ฝากฝาก <laughs> ไม่มีใครวิ่งเลย
Some terrific scenes at the Stretford end.
วินิซิอุส วินิซิอุสมา วินิซิอุส ดึงอุ้ยโดน
And already we're underway here.
แซะแม่ เอาโดลูกนี้ยิง
Shapes to shoot!
ยังครับผม
Fine stop from the keeper.
ยังติดเซฟอยู่
Cristiano Ronaldo is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
นะ ฮู้ฮู้ฮู้ โอกาสเรามีครับผมเกมนี้
A lovely little footballing moment.
เล่นสูตรกันไป เล่นสูตรกันไป สูตรเยอะเหลือเกิน
Guerrero goes short.
วินิซิอุสถึง
Vinicius Junior.
ถึง
He's in acres of space here.
ดึงฟาวปะเนี่ย ไม่ฟาวไม่ฟาว อื้อหือนะฮะ
Palmer
มุลเลอร์ฮะ ซาร่าแทงโอ้โหลูกนี้ลูคัสไม่ถึง
to Muller. Poor pass that, sloppy.
นะครับผม
And was
มาที่ซาร่าฮะ
most necessary.
โดวิ่ง โดวิ่งแล้วโอ้แต่ขึ้นไม่ได้ว่ะเบดรีครับผม ไปได้แต่ นะอ่ะยังได้อยู่มามาโอ้โห นะ ยังเลี้ยงผ่านได้ไม่ดีเท่าไหร่วินิซิอุสได้แทงให้ดูมาเลยครับผม
Renato Sanchez. Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
คริสเตีย โน ดึงดึง มุมนี้ปั่น
Can he finish?
สบายยิงมุลเลอร์เรียบร้อยมาหนึ่งนะครับผม
Goal!
มาหนึ่งมาหนึ่ง
Manchester United!
นะมีโดมันดีอย่างนี้นี่เอง
Buffon did well the first time.
นั่นคือ สามารถพลิกสถานการณ์ได้นะครับผม โรนัลโดฮะ
Nothing he could do about the follow-up.
มา
Look, that's one of the first things you learn.
มาหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์
See what happens to their level of concentration from here.
ซา ร่าฮะ ฝักโด โดรอรอใครรอวินิซิอุสสิ ครับผม
Interesting ball. It's a decent-looking ball.
มาเลยฮะวินิซิ อุส
Plenty of room for the shot.
นะครับผม
Oh, well played.
แม่
He needed to get that right.
เบรกไม่ได้
Palmer can breathe again.
นะภาคนี้ เบรกค่อนข้างยาก
Just.
มาที่ซาร่าฮะโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
ดึง
It's run loose here.
นะผม โดนแย่งตลอดลูคัสลูคัส
Out to the right.
ยังไม่เปิดยังยังไม่เปิด เวกมาได้โอ้โหเสีย นะ
Ball and he could be in.
มาที่คาวานี่ครับผมมาโอ้โหลูกนี้
Oh, he's found, tries a shot!
โอ้โห เรียบร้อยโดนปั่น
Really well taken goal.
นะ โดนปั่นมุมแค
And the lead lost no time at all.
บๆครับผม หนึ่งหนึ่งจนได้ฮะ
Well, going behind.
แม่ คาวานี่อีกแล้ว คาวานี่มาอีก แล้ว
Great ball, and he's in here.
ซาร่าดักสวย ยังครับผมผลเลอร์ฮะมาฝั่งนี้โรนโดรออยู่
Oh, the ball's run loose. Muller.
วินิซิอุโดไปเลยลูกนี้โอ้โหโกกมา
Oh, well weighted.
โกกมา
Now it's Cristiano Ronaldo.
ชิปเบาๆลูกนี้
Cristiano Ronaldo!
เรียบร้อยดีครับโอ้โหเอาดี
Manchester United!
เอาดี นะฮะ
And they're back in front.
แหม มาวะมาวะ สองหนึ่งฮะ
There was
ที่ซาร่าซาร่าพลิกมาให้ มูลเลอร์ฝั่งนี้
long ball out to the right.
มูล เลอร
Nice bit of trickery.
์ วนพลิก นะ แน่นเหลือเกินที่ซา ร่าฮะ
Pressing forced the error to put an end to it before things could get even more threatening.
ฝักโด โดไปนู่น คาวานี่เอ้ยไม่ใช่คาวานี่ เกเรโรนะครับผมคาวานี่ก็แย่แล้วซาร่าเหมือนเดิมฮะฝักโดโด
Nicely intercepted. Now it's Cristiano Ronaldo.
แทงให้ซาร่าไปดีฝั่งนี้มีมูลเลอร์รออยู่
That's been cut out, well played.
นะนิดเดียวเท่านั้น มาซาร่าอีกแล้วโดวิ่งแล้วว่ะโดวิ่งว่ะ
Salah. Ronaldo already, of course, on the score sheet.
พลิกไป
Oh, just skips past his man.
มา จังหวะแทงนี้มัน
There will be one minute As if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision because
มันทะลุช่องค่อนข้างยากเหมือนกันนะ เอา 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 โดนิ่งๆปั่นเอาคืนสิครับผม
he had chance! Oh, taken with style!
ปั่นมาปั่นกลับสิครับโอ้โหอยู่ดีมาพลาดหน้าโกตัวเองก็จบสิครับผม
Hot knife through butter! They have done it again!
โอเค มา
The lightness of step.
มา เรียบร้อยจบเกมครึ่งแรก ฮะสามหนึ่ง
The half-time whistle goes.
โดสองมุลเลอร์หนึ่ง
Manchester United are two up, and on the balance of things, I would say in the same vein,
นะฮะ ก็ขอ มาพลาดหน้าโกตัวเองก็จบสิครับ ผมอย่างนี้ อ่า ครึ่งหลังครึ่ง หลัง
I can only see the margin getting bigger.
คาวานี่จะแบกทีมได้ไหมที่คาวานี่อีกแล้วอ้าวล้น มาเป็นคูตินโญ่ฮะ
Philippe Coutinho.
ได้ไหมเอลชาลา วี
And it's El Shaarawy.
ซานเชส ติดติดวินิซิอุสโอเคมาที่คาวานี่อีกแล้ว
And that's been intercepted. And here's Cavani.
คาวานี่อีกแล้วไม่ผ่านรามอ สหรอ
He's gone down, but the referee just tells him to get back up again.
รามอสไข่โป๊ก โด โดนี่ นี่
That's a good run down the left.
นะ เล่น skill สักหน่อย ไปครับผม
Pedri.
เปดรีโอ้โหมาเปดรี
And he's in a really good position here now.
เปดรีบอกซาร่าเอาไปยิงเหอะ
And the finish!
โอ้โหไม่เข้า โอ้ซาร่า
Oh, nearly, but nearly is nothing.
โอ้โหมุมอย่างดียิงไม่เข้าครับผมเปดรีอุตส่าห์ชากเลื้อยมา
A more than decent attempt, Peter.
โอ้โหลูกนี้เสียดายเลยฮะข่าววันนี้อีกแล้ว
Cavani.
ข่าววันนี้เจอสองเจอสอง <laughs> นะครับผม ดิซาร่า
Salah.
ดูวิ่ง ดูฝาก วินิซิอุส
It's a promising build-up.
แทงมาให้โดลูก
There's plenty of really nice passing.
อย่างงี้
Hefty challenge, but
กูออกมาไว
fair enough.
นะจะปั่นเล่นซะหน่อย คูตินโญ่ฮะ คูตินโญ่ฮะ วนวนอยู่หนึ่งรอบ
Can he get away here?
คาวานี่ ยังไม่จ่าย นะยังวนอยู่แม่ออกไปได้
And it's Coutinho.
มาที่ซาน เชส
He's been picked out.
คาวานี่ไม่มีอ้าวจบครับผมอย่างนี้ ซาร่าโดโด
Cristiano Ronaldo.
มาให้วินิซิอุส
Over to the left. Just eases him off the ball.
นะ แหม
Oh, he's picked out the runner.
ที่ สปินาโซล่า ยังไง ยังไง คูตินโญ่
And it's Coutinho.
จะโดนหรือเปล่าคาวันนี้ไม่ได้ยิงครับผม
It's a pretty loose pass.
เอายังยังยังอยู่ในกรอบ เคลียร์ไปก่อนโอ้โหยังไม่ขาด <laughs> ยังเคลียร์ไม่ขาดนะ มาที่คาวา นี่อีกแล
And here's
้
it's Cavani!
ว ลูกนี้
Lacking in accuracy.
คาวานี่เบรกไม่ไหว
Lovely control. He made it stick with an excellent touch.
เบรกไม่ ไหวจริงๆนะ
So,
เกเรโร มาที่วินิซิอุสนะ
it's Pedri.
มาฝากซาร่าเปิดไปให้ วินิซิอุสลงสวย
Played out to the left flank.
ไป
Oh, and he's broken the line here.
จะลากสัก หน่อย นะ
Oh, he's managed to pinch it off him.
ยังได้อยู่
Now, who's going to be first to this?
เก เรโร เกเรโรวินิซิอุส
Spread neatly. Vinicius Junior.
วนวนวน <laughs> แต่ยาวไปอีกนะฮะ มาที่โรนโดฮะฝากซา ร่าเอามา
And it's Mohamed Salah.
คืนฝากอีกที
And it's Salah.
แทงลูกนี้
Oh, well played, well played.
นิดเดียว นะ ข้ามฝากมาวินิซิอุสครับผมเอ้า
Vinicius Junior finds himself offside.
ล้ำหน้าเหรอ โอ้โห โอ้ยยืนอยู่คนเดียวก็น่าจะล้ำแหละนะฮะ มาที่โรนโด
Necessary.
ฝากวินิซิอุส
Vinicius Junior
ให้ไปคืน แทงมาวินิ ซิอุสมา
gets his pass away.
วินิซิอุสวินิซิอุสโอ้โห
He is through here.
โดนกระแทก
Great hit!
ปั่นอุ้ย โค้งนะแต่มัน
And that would have won it.
ไม่พอนะครับผม ยังโค้งไม่
Oh, he went for it there, knowing full well that it could have all been now in lead preservation mode.
พอฮะ เฉียดเสาไป นิดนึง มาที่วินิ ซิอุสนะผม วินิซิอุสไปอีกแล้วฮะ
Pedri. Vinicius Junior in acres of space out wide.
วินิซิอุส ขอปั่น ไม่ไหวไม่ไหวเขาดักแล้วเขาดักทางแล้ว เขาดักทางแล้ว
Takes on his marker.
ได้ไหม ขึ้นได้ไหม เอาไปได้นะครับผมโดนเตะหนึ่ง ครั้งได้ฟาว
Yeah, that does look a foul.
แหม
Referee's given a free kick. Well, they're struggling to cope with a, a pacey dribble because they've not been at it as a team.
ฟาวดีครับมุม อย่างนี้ มุมอย่างนี้ ก็เล่นยากอยู่นะเอาจริง
I think the collective pressure needs to be
ก็จะยิงยังไงวะเนี่ย
felt all round. Well, this may not be the kindest angle for a direct hit.
นะฮะ จะยิงยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดสักที
They're taking a moment to consider their options.
จะยิงยังไง คนนี้ยังว่าง คนนี้ยังว่างเดี๋ยว <laughs> เล็งให้คนนั้นได้คนนี้ โอ้โหกด
Shaarawy.
โอเคครับผม
And time is up.
จบเกมมาโอ้โหได้เลื่อน
Manchester United have done it.
ขึ้นดิวิชั่นสาม นะ
A promotion sealed with a win.
โอ้โห โรนลโดเบรกไปดิ
Any reflections on what you've seen, Jim?
นะสอง ลูก
What a game.
แม่
What a performance.
ได้เรื่องได้ เรื่องนะครับผมคริสเตียโน
And right when they needed it, Peter.
เจ็ดจุดห้า นะ
How many teams have in the past?
โอเค มาได้ขึ้นว่ะ ได้ขึ้นว่ะหนึ่งหมื่นกับอีกสี่พันคูณสองเทรนเนอร์แล้วก็ skip ไปดีครับ เรียบร้อย D สามว่ะ มา D สามต้องการสิบเก้าแต้ม โอ้โหสิบเก้าแต้มเยอะนะนะต้องการสิบเก้าแต้มถือว่าเยอะนะ D สามนะฮะโอ้โหโอ้โหโอเค ประมาณนี้แล้วกันเกมเดียวรู้เรื่องขึ้น D สามแล้วก็ค่อนข้างพอใจนะครับผมค่อนข้างพอใจเป้าหมายต่อไปคือ D สองแต่ก็ผมว่ายากอยู่โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.